Oh, good morning, Miranda.
Get me Isaac. Where's that piece of paper I had in my hand yesterday morning?
Hello? The twins also need flip-flops.
ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันหก ภาพยนตร์ดัดแปลงจากนิยาย อย่าง The Devil Wears Prada เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยจากการตีแผ่เบื้องหลังของวงการสื่อสิ่งพิมพ์แฟชั่น จนหลายคนต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ประจำวงการแฟชั่น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และนี่คือเกร็ด สิบ ข้อที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ หนึ่ง จริงๆ แล้ว Rachel McAdams คือคนที่จะต้องมาสวมบทเป็นแอนดี้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ แม้ว่าดาราสาวอย่างแอน แฮทธาเวย์จะได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากบทบาทที่เธอแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ในตอนแรกทางสตูดิโอ Fox ต้องการนักแสดงที่โด่งดังมากกว่านี้ เพื่อมารับบทสำคัญ และคนที่ทางค่ายเล็งไว้ก็คือ Rachel McAdams นั่นเอง สอง ผู้กำกับเดวิด แฟรงเคิลต้องคัดเลือกนักแสดงสาวกว่าร้อยคน เพื่อหาตัวละครเอมิลี่ สื่อวาไรตี้เคยนำเสนอไว้ว่า ผู้กำกับอย่างเดวิด แฟรงเคิลพยายามหานักแสดงหญิงกว่าร้อยคนที่เหมาะสมกับบทเอมิลี่ ผู้ช่วยสาวของมิแรนดา พรีสลีย์ ในตอนนั้นนักแสดงสาวอย่างเอมิลี่ บรันต์ยังอยู่ในนครลอสแองเจลิสเพื่อ casting ให้กับภาพยนตร์เรื่องอื่นอยู่ แต่สุดท้ายเธอก็บินกลับมา cast ให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้อีกครั้ง ตามคำขอของผู้กำกับเดวิด แฟรงเคิล และเธอก็ได้รับเลือกให้แสดงบทเอมิลี่ในที่สุด
To be in that cinema.
Like that.
สาม สามีของเอมิลี่ บรันต์ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไปถึง เจ็ดสิบห้า รอบ เอมิลี่ บรันต์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า จอห์น คราซินสกี้ สามีของเธอ มักจะพูดหรือล้อเลียนบทบาทของผู้ช่วยสาวในภาพยนตร์เรื่องนี้เสมอ ก่อนที่สามีเองจะตอกย้ำด้วยการเผยว่าเขาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึง เจ็ดสิบห้า ครั้ง และมันก็คงจะไม่แปลกที่เขาจะติดภาพเธอในคาแรคเตอร์นั้นไปแล้ว สี่ เมอริล สตรีป เคยยื่นข้อเสนอเพิ่มค่าตัวของเธอขึ้นเป็นสองเท่า เพื่อมารับบทนำในเรื่องนี้ นักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างเมอริล สตรีป เคยคิดที่จะปฏิเสธรับบทมิแรนดา พริสลีย์มาแล้ว และยังได้เสนอให้เพิ่มค่าตัวของเธอขึ้นเป็นสองเท่า เพื่อบทบาทนี้อีกด้วย แต่สุดท้ายก็เป็นเพียงการพูดหยอกล้อกันเท่านั้น เพราะเมื่อเธอได้อ่านบทอย่างจริงจังอีกครั้ง เธอก็รับเล่นบทนี้ในทันที
Oh, shut up. It's not that long.
That's all.
ห้า สแตนลีย์ ทูชีตกลงรับบทเป็นไนเจล เพียงแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการถ่ายทำเท่านั้น ไนเจลเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่น่าจดจำที่สุดของนักแสดงอย่างสแตนลีย์ ทูชี แต่กว่าที่เราจะได้เห็นเขาในภาพยนตร์ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะขณะที่ฝ่ายโปรดักชันได้เสนอบทบาทนี้ให้กับเขา สแตนลีย์เองกำลังถ่ายภาพยนตร์เรื่องอื่นอยู่ แต่ในที่สุดเขาก็ยอมรับบทบาทนี้ ในเวลาเพียง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการถ่ายทำเท่านั้น หก ตอนนี้สแตนลีย์ ทูชีแต่งงานกับพี่สาวของเอมิลี่ บรันต์แล้ว ระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Devil Wears Prada สแตนลีย์ได้พบกับเฟลิซิตี้ซึ่งเป็นพี่สาวของเอมิลี่ บรันต์ต่อมาเขาทั้งคู่ก็ตกลงแต่งงานกัน ซึ่งฝ่ายเอมิลี่ บรันต์เองก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ที่สแตนลีย์แต่งงานกับพี่สาวของเธอ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ต้องขอบคุณ The Devil Wears Prada อยู่ดี เจ็ด ลูกสาวของเมอริล สตรีปชื่นชอบฉากที่ถูกตัดทิ้งจากภาพยนตร์เป็นที่สุด เมอริล สตรีปเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ลูกสาวของเธอยอมรับว่า ชอบดูฉากหลุดหรือฉากที่ถูกตัดทิ้งของภาพยนตร์เรื่องนี้ จนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว และเธอก็ให้เหตุผลไว้ว่ามันสนุกไม่น้อยเลยทีเดียว
Need new boogie book for spring break.
แปด Anne Hathaway มีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ ผู้กำกับอย่างเดวิด แฟรงเคิลเคยหลุดปากให้สัมภาษณ์ไว้ว่า แอนเป็นคนที่ยึดติดอยู่กับอารมณ์ของตัวละครอย่างมาก และยังเคยมีข่าวที่ว่าแฟนเก่าของแอนรู้สึกไม่ชอบทุกครั้งที่เธอต้องไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะเธอมักจะกลายเป็นตัวละครนั้นๆเสมอ เก้า เมอริล สตรีปมักจะรักษาระยะห่างจากนักแสดงคนอื่นๆเสมอระหว่างการถ่ายทำ เพื่อทำให้เข้าถึงบทบาทตัวละครที่เย็นชา อย่างมิรันดา เพรสลีย์ เมอริล สตรีปจึงมักจะรักษาระยะห่าง และไม่สุงสิงกับนักแสดงคนอื่นเท่าไหร่ ซึ่งแอน ฮัทเวย์ยังบอกด้วยว่าเธอมักจะพูดน้อย ด้วยเสียงโมโนโทนที่ทำให้คนรอบข้างต้องตั้งใจฟัง ไม่ผิดจากตัวละครมิรันดา ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งสุดๆสำหรับนักแสดงคนอื่นในตอนนั้น
In my car or at Madison. Get us a reservation for dinner. Good review last thank you notes delivered today. Where is everyone? Why is no one I can really sorry.
สิบ Clint Eastwood คือต้นแบบเสียงโมโนโทนของตัวละครมิแรนดา พรีสลีย์ เมอริล สตรีปให้สัมภาษณ์กับสื่อวาไรตี้ว่าเสียงที่เธอใช้ในบทบาทของตัวละคร ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักแสดงอย่างคลินต์ อีสต์วูดที่ไม่เคยมีเสียงสูงให้ได้ยินเลยสักครั้ง
A lot of sugar. I just came back to complain. How you boys put those guns down.
และเธอคิดว่ามันเหมาะมากสำหรับบทบาทของเจ้านายที่ร้ายกาจและเย็นชาที่สุดในนิตยสารรันเวย์อย่างมิรันดา พริสลีย์นั่นเอง และนี่คือ สิบ เรื่องเบื้องหลังของภาพยนตร์ The Devil Wears Prada ที่น้อยคนนักจะรู้ ติดตามเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับ fashion วัฒนธรรม สังคม และไลฟ์สไตล์ จาก Vogue ประเทศไทย ได้ที่ vogue dot co dot th.